สวัสดีค่ะ ช่องถามดาวบอกดวงนะคะ ได้ทำคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของชาวราศีเมษและชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ สัญลักษณ์ประจำตัวของท่านก็คือแกะนะคะ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวอังคารเลข 3 นะคะ ธาตุก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ ส่วนชาวลัคนาก็คือท่านที่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ท่านที่เคยผูกดวงกับหมอดูมาแล้วนะคะ หมอดูระบุไว้ว่าท่านมีลัคนาเป็นลัคนาเวลาเกิดของชาวราศีเมษนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ หรือท่านที่มีดาวจันทร์และดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ ราศีเกิดของท่านนะคะ ก็คือราศีเมษนะคะ ดาวจันทร์ก็คือเลข 2 ดาวอาทิตย์ก็คือเลข 1 นะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไกด์ในการดำเนินชีวิตนะคะ หรือว่าฟังเพื่อ ความเพลิดเพลิน ฟังเพื่อ เป็นแนวทาง ฟังเพื่อจะมาส่องเพื่อนหรือว่าคนรักว่าชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้นำเอาดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำคลิปนะคะ ก็จะเป็นการอ่านดวงคร่าวๆ อ่านดวงดาวที่เด่นๆนะคะ ก็ถ้าเป็นดาวจรนี้ก็ ไม่ได้ อ่านละเอียดมากมายนะคะ เพราะว่า ดวงของแต่ละบุคคลนะคะ มีดวงดาวที่สถิตอยู่ไม่เหมือนกัน ลัคนาหรือเวลาเกิดก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นท่านสามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิป เมื่อท่านทราบว่าท่านเกิดตั้งแต่วันที่นี้ถึงวันที่นี้นะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวโชคลาภของท่านเราจะดูที่ดาวราหูคือเลข 8 นะคะ ในเรื่องของการเงินเราจะดูที่ดาวศุกร์นะคะ คือเลข 6 ในเรื่องของความรักเราจะดูที่ดาวศุกร์และเลข 6 นะคะ ในเรื่องของการงานเราจะดูที่ดาวเสาร์นะคะ ส่วนในเรื่องของครอบครัวเราจะดูที่ดาวจันทร์นะคะ มาดูนะคะดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้ายในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะได้แก่วันที่ 3 สิงหาคมนะคะ จะมีดาวศุกร์นะคะ คือเลข 6 ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ คือภพสหัชชะของชาว ราศีเมษนะคะ ดาวเกตก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ คือภพลาภะของชาวลัคนาราศีเมษชาวราศีเมษนะคะ วันที่ 10 สิงหาคมนะคะ จะมีดาวอังคารเลข 3 ย้ายเข้า ทับตนุตัวตนของชาวราศีเมษนะคะ วันที่ 13 สิงหาคม จะมีดาวพุธเลข 4 ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะภพอริของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ วันที่ 17 สิงหาคมจะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ภพปุตตะของชาวราศีเมษนะคะวันที่ 29 สิงหาคมจะมีดาวพุธเลข 4 นะคะย้ายเข้าสู่ราศีกันของชาว ราศีเมษนะคะดวงดาวที่เป็นเกษตรนะคะก็ในเดือนสิงหาคมนี้นี่จะได้แก่ดาวอาทิตย์นะคะเลข 1 และดาวอังคารเลข 3 นะคะ ดวงดาวที่เป็นอุดนะคะมีพละกำลังในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเป็นดาวพุธและดาวพฤหัสนะคะ มาดูในเรื่องเด่นๆการงานของชาวราศีเมษนะคะดาวการงานของชาวราศีเมษคือ ดาวเสาร์นะคะเลข 7 นะคะ โคจรถอยหลังมาตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมนะคะมาอยู่ภพสุภะร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสนะคะคือเลข 5 อยู่ภพสุภะของชาวราศีเมษนะคะในเรื่องของการงาน คร่าวๆนะคะของชาวลัคนาราศีเมษดาวเสาร์มีการพักแล้วก็ถอยหลังมาอยู่ที่ราศีธนูภพสุภะ ส่งผลทำให้ในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษนะคะ จะหนักจะเหนื่อยแล้วก็ดูอึดอัดแล้วก็ติดขัดนะคะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะคะ แต่ก็ยังมีดาวพฤหัสนะคะเลข 5 เดินพักถอยหลังกลับมานะคะการถอยหลังและพักของดาวเสาร์และดาว พฤหัสนะคะยังไม่มีพละกำลังส่งผลทำให้ชาวราศีเมษนะคะ มีผู้ช่วยเหลือหรือผู้สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะฉะนั้น การงานก็จะดูอึดอัดแล้วก็ติดขัดนะคะเหนื่อยและลำบากนะคะ ก็ดูชะงักไปในเรื่องของการงานทำให้ชาวราศีเมษอาจมีความทุกข์ใจหรือกังวลใจนะคะขอให้ชาวราศีเมษใช้ความอดทนนะคะแล้วก็ปล่อยวางอย่ายึดครองอย่ายึดติดในเรื่องของการงานที่เคยทำว่าทำงานหนักแล้วจะได้ผลตอบแทนกลับคืนมามากน้อยนะคะก็ขอให้ทำไปเพราะ เป็นหน้าที่หรือว่า เราทำไปแม้จะได้ผลตอบแทนกลับมาน้อยแต่ ผลตอบแทนอาจจะ ตอบแทนกลับมาภายภาคหน้าก็เป็นได้นะคะจุดนี้อาจจะทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษบางท่านบางคนนะคะท้อก็ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษนะคะทำในหน้าที่ของตนเองนะคะอย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะได้รับผลตอบแทนน้อยไปหรือว่าเคยได้มากแต่ได้น้อย สิ่งตอบแทนกลับคืนมาคือทำให้ชาวราศีเมษมีความอดทนนะคะในงานที่แม้จะเคยทำงานได้สบายนะคะแต่ณเดือนนี้นะคะชาวราศีเมษต้องทำงานหนักต้องมีหน้าที่รับผิดชอบมากมายแต่สิ่งที่จะช่วยทำให้ชาวราศีเมษ มีกำลังใจคือความอดทนนะคะที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่อไปในวันข้างหน้าได้นะคะมาดูในเรื่องของการเงินดาวการเงินของชาวราศีเมษเราจะมาดูที่ดาวศุกร์เลข6นะคะ ดาวศุกร์ เลข6นะคะร่วมกูลกันกับดาวราหูเลข8นะคะอยู่ที่ภพสาชะของชาวราศีเมษนะคะในเรื่องของการเงิน การได้มาของการเงินของชาวราศีเมษนะคะ ในวันที่3นะคะตั้งแต่วันที่3ต่อจากนี้ไปแล้วในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากการทำงานที่ เหน็ด เหนื่อยนะคะแล้วก็ การลงทุนไปสำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือการลงทุนหรือว่าผู้ที่มีการเสี่ยงโชคเก็งกำไรการซื้อหุ้นนะคะที่สัมพันธ์กับชาวต่างชาติ อย่างเช่นนะคะการทำงานร่วมกับชาวจีนชาวเอเชียนะคะก็จะได้รับผลตอบแทนและก็กำไรเม็ดงามกลับคืนมานะคะแต่สิ่งที่ควรระวัง ที่จะเตือนให้กับชาวราศีเมษนะคะก็คือการทำเอกสารสัญญาต่างๆนะคะข้อตกลงต่างๆควรจะมีการตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะคือเลข5นะคะ และดาวเสาร์คือเลข7มีการเดินถอยหลังพละกำลังของดาวพฤหัสที่จะมาช่วยนะคะสนับสนุนแล้วก็ประคับประคองช่วยเหลือท่านนะคะในเดือนนี้ยังไม่มีพละกำลังนะคะการเดินถอยหลังนะคะ อิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ยังมีน้อยนะคะหรือกำลังเป็นนิดนะคะฉะนั้น ผู้ที่จะมาช่วยเหลือนะคะผู้ที่ จะสนับสนุนให้ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการทำงานทำเอกสารต่างๆในเรื่องของการทำงานก็ขอให้ชาว ราศีเมษมีสติในการตรวจ เอกสารสัญญาต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะคะมี ความ คาดหวังนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ถึงแม้ความรักในเดือนนี้จะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นักนะคะ คนโสดส่วนมากจะหันไปทำงานหาเงินมากกว่านะคะ เพราะดาวการเงินนะคะ ดวงการเงินในเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับคนโสดและคนมีคู่ ดาวการเงินสดใสนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ ฉะนั้นนะคะ ชีวิตของคนโสดนะคะ ก็มีความสุขในเรื่องของการทำงานหาเงินมากกว่านะคะ แต่ สำหรับ คนที่ มีความรักนะคะ อาจจะมีการมัวเมาลุ่มหลงในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรักมากเกินไป เพราะว่าดาวราหูและดาวศุกร์นะคะ ร่วมกลุ่มกันนี้จะ มัวเมาไปในเรื่องของความรักความสุขนะคะ เป็นเหตุทำให้ อาจจะไปหลงติดใจนะคะสำหรับคนโสดนี้ยังไม่มีปัญหามากสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการไปหลง คู่ครองคนรักคนคุยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ถ้าจะ มีความที่ไปลุ่มหลงกับกิ๊กหรือว่า คนเข้ามาคุยนะคะ หรือว่ามีคน เปิดโอกาสให้นะคะทำให้คนมีคู่อย่างชาวราศีเมษอาจจะเกิดปัญหากับคู่ครองคนรักของตนเองได้นะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อคู่ครองคนรักของตนเองจะดีกว่านะคะ แล้วก็มาดูในเรื่องของดาววาสนาโชคลาภของชาวราศีเมษโชคลาภของชาวราศีเมษนะคะ คือดาวราหูนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 นะคะ ดาวราหูย้ายเข้ามาครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ร่วมกลุ่มกัน กับดาวศุกร์แล้วก็ ดาวอังคารนะคะ ร่วมกลุ่มกันกับดาวมฤตยูนะคะ คือตัวตนของท่านนะคะ ชีวิตของชาวราศีเมษในบางท่านอาจจะมีความ ที่แบบเคยตึงเครียดมานะคะ เมื่อดวงดาวย้ายเข้ามานะคะ อยู่ในภพเรือนของท่าน สิ่งที่ ชาวราศีเมษเคยพบประสบปัญหาในเรื่องของความตึงเครียดในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็จะอย่างผ่อนคลายขึ้นนะคะ แล้วก็ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มีเงินทองไหลเข้ามานะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ จะมีกำลังเงินแล้วก็มีกำลังใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้ฮึดสู้นะคะ เมื่อมีเงินเข้ามานะคะ ก็ขอให้เก็บไว้บ้าง แล้วก็นำส่วนหนึ่งไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะคะ ก็เดือนนี้เดือนสิงหาคมนี้ก็สำหรับโชคลาภของชาวราศีเมษ ก็มีโอกาสในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนก็จะได้มามากกว่าเดิมนะคะสำหรับผู้ที่ใจถึงนะคะ แล้วก็ ต่อสู้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษสามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษและชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ต่อสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราดวงของแต่ละคนนะคะ ถึงแม้จะเกิดมาในวันเดียวกัน แต่ว่าเวลาเกิดก็จะไม่เหมือนกัน แม้แต่เสี้ยววินาทีหนึ่งก็จะ เป็นดวงที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดวงดาวที่สถิตอยู่ในพื้นดวงของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ เราจะไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเกิดในวันเดียวกันกับเรา ว่าเขาดวงดี แต่ทำไมเราถึงดวงไม่ดี ฉะนั้นนะคะ ขอให้ท่านชาวราศีเมษและชาวราศีอื่นๆที่เข้ามารับฟังรับชม ขอให้ทราบไว้ด้วยว่า ลัคนาเวลาเกิดนะคะสำคัญนะคะ แม้แต่วินาทีเดียวก็สามารถเปลี่ยนดวงชะตาของเรา ได้นะคะ ดีร้ายขึ้นอยู่กับดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้ายแล้วก็การกระทำของเราเองด้วยนะคะ สิ่งที่ทำ เราตั้งใจแล้วก็หวังสิ่งใดก็ขอให้เราทำให้เต็มที่ ส่วนดวงนั้นมีเปอร์เซ็นต์ใน การ ส่งอิทธิพลนะคะ ต่อดวงชะตาของเราเพียงแค่ 30% นะคะ แล้วก็สิ่งที่เหลือคือ 70% คือการกระทำของเราเองนะคะ เมื่อท่านหวังสิ่งใดต้องการสิ่งใดก็ขอให้ทำด้วยกำลังตัวของตัวเองนะคะ สิ่งที่สนับสนุนตัวเราให้ประสบผลสำเร็จได้ ก็คือบุญแล้วก็ ความตั้งใจของเรานะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงคร่าวๆนะคะ ก็ขอ ให้ท่านสมาชิกกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องถามดาวบอกดวงได้ทำคลิปดีๆ คลิปแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ท่านนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ช่วยคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ผูกดวงให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นก็จะมี การทำคลิปทำนายดวงออกมาไม่ตรง หรือว่าตรงกับ